อืม
นี่เงินซื้อกล่อง
เอา ปลามันขี้ไหลเด้เบิ่งทรง ฟัง แต่มันแห่ง น้ำมันสูง นั่นเด้เห็นบ่พูดล่ะพูดล่ะ พูดล่ะ พูดน่ะ <laughs> ป๊าดเบิ่งแล้วดินะโอ้โห
มาแล้วจัดเต็มครับ
โอ้โหพูดล่ะ ทั้งปลานิ่นเออปลานิ่นเดิน ปลานิ่นทั้งปลาหมอสี ปนกัน พูดอะ ดินเด็บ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 โคตรเลยว่าถือฝูงมัน อืม ของใดละบัน ของใดนอบันเนาะ ลูกคนเก็บห้องก็บ่อยู่ ลูกคนเก็บห้องกำลังย่างมา ตัวนี้หน่อยไป ว้าเต็มเหียเลย หลายเด้ หลายเด้
โอ้
โอ้เก็บแล้วครับ
เออค่อยๆค่อย
ปลา
หลายเด้
ๆ
ปูน่ะจับงูลงน้ำตัวน้อยบอกมัน
เสา เสาชาแนล
เสาใส่เนี่ย เอา
ไปทางเดินมีแต่คนสั่ง
อู้หูเสาเสาเสาตัวบักนี้ เอาตัวยังไงก่อน เออปลา กระบอกปลากระบอกเอาปลากระบอกก่อนนะ เออ
ปลาขาว
อืม เดี๋ยวนะ เฮ้ยเสานั่นตัวนี้เนี่ย
ปลาขาว เป็นหมดเลย
ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อนนี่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  กระบอกกระบอกเสากระบอกกระบอก กระบอกไว้แล้วแต่มันคิดเสาอะแต่ว่าเห็น
นี่เอาไปทำปลาแห้ง
โอ้ตื่นเลยวะ
เออ เออแม่นเอา เอาไปเพื่อนเฮ็ดไปแห้ง
ปลาแห้ง ปลาหลาบ่
เออ
ไปแห้ง
ได้
ปลาหลาบ่
ปลาก็ได้
อืม
ยังคืนเหรอวะที่หนึ่งที่สองได้ก็
บ่เอาไปให้ แม่หนึ่งสองนะ เฮ็ดไปแห้ง
ปลาหลา
แห้งก็ได้ปลาก็ได้
ปลาก็ได้ อ๋อ
เอาตัวตัวนี้ไง
เอาจะก็ตัวสามนิ้วขึ้นก็พอ พอดีพองาม ตัวน้อยหลายครับ ปล่อยมันไง